นี่ นี่ โคราบีเด็ดๆ ได้ตำเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวปีหน้าปลูกไว้ดีกว่า รู้แล้วว่ามันรอด ปีหน้ายายเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกไว้ นี่ นี่ นี่เห็นไหม ไม่มีหิมะปกคลุม โอ้ ตายเยอะเลยกระเทียมยาย นี่ไง ไม่มีหิมะ นี่ โอ้ นี่สวยนี่เพื่อน สวยเนาะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 4 โมง <laughs> พี่หมื่นมาเอาไม้ไปเผาไฟผิง ยายเล็บจะพา FC มาดูสวน โอ้ย แดดส่อง ไปดูสวนผักกันเพื่อนๆ จะมาเอาดินไปเพาะพริก แต่ว่ามันหนาว ไม่อยากทำเลย <laughs> อัปเดตสวนก่อน <laughs> แทนแทน เดี๋ยวอัปเดต ขอเอาแต่สวนผักก่อนนะ ตอนนี้เอาแต่สวนผักก่อน มันหนาว ลมแรง นี่ ดอกไม้ที่ยายเอามาปลูก เห็นไหม นี่ ออกดอกแล้ว อุ้ย ข้างหลัง แชวบแชวบ ดูข้างหลังก่อน โอ้ ยังไม่ออกดอก นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ยังไม่ได้เข้านะ มาดูพร้อมกัน นี่ อันนี้คือ อุ้ย ไอ้นี่รอด นี่ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูในบ้านผักนะคะ ขึ้นฉ่าย อันนี้ โอ้โห โอ้ นี่อยู่เต็มเลย ข้างบ้านไม่ได้เก็บไปกินหมดนะเนี่ย เนี่ย เสียดาย ไม่รู้ทำไมไม่เก็บไปไว้ในบ้าน เอ้ย ปล่อยให้ร่วงทิ้ง ปีหน้ายายจะเก็บไปไว้ในบ้านดีกว่า เนาะ นี่ ไป เดี๋ยวไปดูในบ้านผักกัน เอ้ย เพื่อนๆ เดี๋ยว อันนี้ผักไอ้นั่นนะเพื่อนๆ อันนี้ผักไอ้นั่นนะ ดูดิ มันแห้ง ไม่ได้รดน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวยายเอาน้ำมารดนะ นี่ มันไม่ได้รดน้ำ นี่ นี่ โคราบีเด็ดๆ ได้ตำเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวปีหน้าปลูกไว้ดีกว่า รู้แล้วว่ามันรอด ปีหน้ายายเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกไว้ นี่ เห็นไหม โอ้ย อันนี้ นี่ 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 อันนี้มันไอ้นั่น มันแตก มันน่าจะแตก มันหนาว มันแตก โอ้ย ยายต้องไปหาครีมทามือแล้ว ไม่ได้ทาครีมนี่ ได้ตำส้มตำ เฮ้ย ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ต้มข้าวต้ม เมื่อเช้ายายต้มไก่ นี่มะเขือเทศ เมื่อเช้ายายต้มไก่ยายไม่รู้ว่ามีอยู่ไม่ได้เข้ามาดูนะเพื่อนๆนี่เอาไปใส่ต้มอุ้ยมันรอดมันรอดอันนี้ผักชีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นช่ายอะไรเนี่ยขึ้นช่ายไทยหรือขึ้นช่ายกินใบโอ้ขึ้นช่ายไทยกินใบกินใบมันไม่รอดน่าจะเป็นขึ้นช่ายกินขึ้นช่ายของไทยเราเนาะของไอ้นั่นมันไม่รอดของกินไม่รู้นะของกินอะไรกินใบหรือกินอันนั้นก็ไม่รู้นะรอให้มันโตก่อนโอ้นี่ด้านข้างมันโอเคอยู่น้ำมันมาใช่ไหมเนี่ยน้ำมันมาเหมือนหิมะมันละลายหรือว่าอะไรมันก็เปียกแต่ข้างในมันไม่โดนมันก็เลยไม่รอดนี่อันนี้ดูดิมันโน่นเลยแล้วดูดิมันแห้ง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 เพื่อนๆนี่ผักลืมผัวผักลืมผัวนี่นะคะอุ่นมากเลยอยู่ในนี้เฮ้ยเดี๋ยวชายยายเอาลองเอาผักมาเพาะในนี้ดูสิพวกไอ้กะหล่ำอะไรเงี้ยเพราะว่าข้างในเวลานี่มันอุ่นมันอุ่นดีพวกโคราบีเนี่ยมันทนหนาวได้เดี๋ยวยายลองมาเพาะดูสิมาเพาะไว้ในบ้านผักพวกโคราบีพวกกะหล่ำดาวเดี๋ยวเรามาเพาะดูเนาะนี่อันนี้เริ่มมาแล้วราสเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่นี่มาตรงนี้แทนแทนแทนกระเทียมหอมกระเทียมนี่อุ้ยเดี๋ยวยายขุดไปทำส้มผักกินดีกว่านี่นี่ผักชีนี่ไงผักชียายยังรอดอยู่เลยผักชีนี่ผักชีนี่เฮ้ยเฮ้ยนี่เพื่อนที่ยายปลูกไว้นี่ไงมันรอดอยู่นะนี่เออเฮ้ยมันไม่สงสัยมันไม่ค่อยหนาวเนี่ยโคราบีโคราบีเนี่ยดูก่อนว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงอันนี้มันยังไงอันนี้มันลุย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 นี่ไงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็เก็บใบมันไปกินเป็นผักได้นี่โคราบีเนาะนี่ที่ยายปลูกไว้เฮ้ยส่วนอันนี้นี่ <laughs> เคลมันขึ้นเองยายเอามาปลูกอุ้ยเคลผักชีเยอะแยะเลยผักชีเฮ้ย อันนี้กะหล่ำดาวนะเนี่ย อันนี้มาปลูกทีหลังที่ว่า เนี่ย ที่ว่ามันขึ้นเองเนาะ เนี่ย ที่มันขึ้นเอง เดี๋ยวไปดูตรงนั้น ไปดูตรงนู้นก่อน สลับ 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 ไปดูตรงนู้น อุ้ย ไม่รอดเลยผักไอ้นั่น นี่แถวนี้ผักชีเยอะแยะ เด็ดสมอเร่หมดแล้วผักชี ไม่เด็ด ไม่เด็ด นี่ไง ผักชีต้นใหญ่มันจะรอดนะ ต้นเล็กมันไม่ค่อยรอดนี่ นี่ผักชีทั้งนั้นเลยนี่ ผักชี ผักชี อันนี้แถวนี้ก็ผักชีทั้งนั้นเลย ที่มันเยอะๆ นี่ แถวนี้สตรอเบอรี่ นี่ เฮ้ย นี่ตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ก่อน อันนี้ที่ยายปลูกก่อน อันนี้คือหอมกระเทียมนะคะ อันนี้คือกระเทียมยาย อุ้ย กระเทียม เฮ้ย กระเทียมทำไมไม่ปีนี้ โอ้ย ไม่ดีเลยเพื่อนๆ กระเทียมปีนี้ตาย โอ้ อากาศหนาวจัด ปีนี้กระเทียมมันอากาศหนาวจัด มันไม่มีหิมะ นี่ เน่า เพื่อน นี่ นี่เห็นไหม ไม่มีหิมะปกคลุม โอ้ ตายเยอะเลยกระเทียมยาย นี่ไง ไม่มีหิมะ นี่ ช้ำ ช้ำ ถ้าไม่มีหิมะอันตรายเพื่อนๆ นี่ กระเทียม โอ้ กระเทียมยายตายหมดเลย นี่ เหี่ยวเหี่ยว คือเวลาอากาศมัน เวลามันติดลบ ดินมันจะแข็ง ดินมันจะแข็ง มันก็ไปช้ำกระเทียมเนาะ เห็นไหม กระเทียมยายปีนี้ โอ้ น่าเสีย โอ้ ตายเยอะเลยกระเทียม เดี๋ยวยายเอามาเสริมอีกก่อน เดี๋ยวต้องไปเอามาเสริมอีก ไม่รู้ว่าจะโตทันหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก เอาไว้ขุดทำกระเทียมไอ้นั่น เอาไว้ขุดทำ อุตส่าห์ปลูกเยอะนะปีนี้ ปีที่แล้วได้กระเทียมขาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกร่อง เดี๋ยวยายจะไปเอามาปลูกใหม่อีก ปลูกเสริมตรงที่มันเน่าๆ แล้วค่อยถอนเอาไปทำกระเทียมดองเนาะ มันโตไม่ทัน อู้ เสียดายเลย นี่ หันมาทางนี้ นี่ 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 โอ้ย โคราบียักษ์ โคราบียักษ์ นี่กะหล่ำดาว นี่ นี่กะหล่ำดาว นี่กะหล่ำดาว นี่ กะหล่ำดาว กะหล่ำดาว ไอ้นี่ไปหมดเลย ไม่รอด ไอ้บรอกโคลีเสียดายเด้อ ไม่รอด นึกว่าจะรอด อู้ อันนี้บานตะไทเลย กะหล่ำดาว มันบาน มันเจอแดดมันบาน มันดอกไม้ มันก็กินได้นี่ ไปทำผัดคะน้าหมูกรอบเหมือนขะแนงคะน้านะ กินได้หมดเลยนี่ โอ้โห นี่ โอ้ นี่สวยนี่เพื่อน สวยเนาะ ดูหน่อไม้ฝรั่งด้วยนี่ หน่อไม้ฝรั่งยังไม่ขึ้นเลย โอ้ ปีนี้ไม่สวยเลยอันเนี้ย โอ้ โคราบี โคตรพ่อโคตรแม่โคราบีเลยตอนนี้ เออ ดีแล้วไม่ถอนทิ้ง เดี๋ยวค่อยเด็ดใบมันไปกิน ยอดมันไปผัดกิน มันก็เหมือนคะน้าเลย เห็นไหม ยายถึงไม่ปลูกคะน้านี่ นี่ เอาไปกินได้เลย อร่อยด้วยนี่ ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย ดีแล้วยายไม่ถอนทิ้ง นี่ เนาะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเลยนี่ ผักเคล ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวย โอ้ เสียดาย ผักอันนี้ ตายหมดเลย นึกว่ามันจะรอด มันไม่รอด ก็คือทนหนาวได้ก็คือ นี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยทนหนาวได้ก็คือผัก เนี่ย กะหล่ำดาวกับผักเคลนะคะ ที่ทนหนาวได้ แล้วก็ไอ้นั่น หอมกระเทียม คาโลน่า อุ้ย กระเทียมยายเสียดายอ่ะเพื่อนๆ อุตส่าห์ปีนี้ตั้งใจว่าปลูกกระเทียมเยอะๆ จะเอาไปขายสักหน่อย ปีที่แล้วเพื่อนยายขอซื้อ นี่ มาดูอันนี้มันก็จะรอดอีกหรือเปล่าเหรอนี่ โอ๊ย เสียดาย ไม่รู้กระเทียมยายยังอยู่หรือเปล่านะกระเทียม ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 7 องศานะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าร้อนเด้อ มือยายเย็นนะ 7 องศา นี่นะคะ ไป เดี๋ยววันหลังค่อยเดินไปข้างหลังเนาะ ดูแอปเปิลเนาะ วันนี้นี่แหละหนาว เดี๋ยวยายจะไปเอาดิน ไปเพาะพวกกล้วย พวกอะไรเงี้ย <laughs> เอ้ย พวกกล้วย พวกผัก เพาะองุ่นเนาะ องุ่นที่เอามา รีบเอาใส่กระถางแล้วไป รีบเอาใส่กระถางแล้วไปเอาไว้ในบ้าน ไปเพื่อนๆ โอ้ย เสียดายกระเทียม <laughs> นะ ผักชีเยอะเลย ผักชี อากาศ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูข้างหลังนู่นอีก ดอกไม้เริ่มบานแล้วเพื่อนๆ นี่นะคะบรรยากาศ ตอนเช้า-1 องศา เดี๋ยวว่างๆยายจะชวนเพื่อนเดินไปดูกระเทียมป่านะคะ เทียมป่าน่าจะออกแล้วในบ้านยายยายเห็นเมื่อกี้มันออกแล้ว แต่บ้านยายมันอยู่ในร่มน่ะ ถ้าอยู่ในแดดมันอาจจะออกเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวพาไปดูกระเทียมป่า ดอกไม้ป่า